เอิ่มสวัสดีพี่น้องชาวออสตูดที่น่ารักและน่าเอ็นดูทุกท่านเลย และวันนี้จะเป็นคู่กลางอาณาเขตตัวจริง และใครเป็นผู้กลางอาณาเขตตัวจริงกันล่ะครับเนี่ย เฮ้ย ไม่น่าเชื่อเลยว่าสแตนผู้กลางอาณาเขตแบบเบิ่มๆคือรือ จะมาแข่งกับสุคุนะ ผู้กลางอาณาเขตแบบเบิ่มๆเหมือนกัน เออสรุปแล้วใครเบิ่มมะ ก็เบิ่มกันทั้งคู่อะครับเออเฮ้อ และใครคือผู้กลางอาณาเขตตัวจริงกันล่ะครับเนี่ย หลายคนแอบสงสัยว่า อาณาเขตสองตัวนี้ มันก็กลางอาณาเขตกันทั้งคู่ เออกลางอาณาเขต มหาเดือดซ่อนเมน เออไม่ใช่เรื่องกลางอาณาเขตอะไรวะ ลืมไปเชี่ย ดูมาตั้งสิบปีแล้ว แต่ก็โทษทีนะ พี่ก็ลืมท่ามไปแล้ว กลางอาณาเขตซ่อนสีกา เออไม่ใช่ แย่แล้ว ผมแค่อยากจะซื้อชุดไก่สักชุดหนึ่ง แต่ Robux ของผมนั้นไม่พอ เฮ้ย เติมอย่างนี้มันก็แพงอย่างนั้นเหรอ เฮ้ย อย่างนี้มันต้องสักหมัดแล้ว มาถึงความยุติธรรมเบ้าหน้าจอไปเออซื้อคือยังแพงไปอย่างชิบหาย แต่เดี๋ยวก่อน เรายังมี ร้านแนะนำ DogBux Shop ร้านบริการเติมเกมราคาถูกสุดคุ้ม รวดเร็วทันใจ พร้อมบริการต่างๆ อีกมากมาย อาทิเช่น บริการเติม Robux ไอ ดี Pass บริการ วี ไอ พี Server rate หก บริการกด game pass map Blox Fruits บริการกดผล map Blox Fruits บริการกด game pass และกดผล King Legacy บริการกดเพชร map All Star และบริการกด game pass map Anime Fighting และยังไม่พอยังมีบริการกดเติมคูปอง อาร์ วี Free Fire Valorant โอ้พระเจ้า เยอะจัดจัดๆและบริการเติมอื่นๆอีกมากมาย ให้ทุกท่านเลือกสรร และบริการ rate สิบ เออใกล้จะหมดแล้วนะ rate สิบอะรีบๆล่ะ
Я буду устраивать свисты.
และแล้วเราก็ตัดเข้ามาใน wave ที่ ยี่สิบ แบบโคตรตึงจนสแตนนั้นอ้าปากค้างกันเลยว่าสุคุนะ กลางอาณาเขตอาสงซ่อนมาร ไม่อาส่งปะวะ เออ เออ น่าจะใช่แหละ ใช่ ใช่ปะวะ ดู damage เป็นแสน เฮ้ย หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเลยอย่างนั้นเหรอ แต่วิธีการตีสิบนี้อเนจอนาถไปหน่อยนะ แต่ก็เท่ากันนั่นแหละนะ ดูดิครับ มีอาสงขึ้นมาเล็กน้อย แล้วก็ซ่อนสีกาไว้อยู่ในดี บอกคำเดียวว่าพ่นตะกัวยังจิ๋วจี๊ดกันเลยทีเดียวแบบ <coughs> แต่มาหายใจไม่ทันกันเลยทีเดียว บอกคำเดียวว่า อาสงซ่อนสีกานี่มันตึงจริง ๆ โอ้ไม่น่าเชื่อ และ damage ของเขาก็เป็นแสนกันเลยแหละครับท่านผู้ชม ว้าว ผมได้ถึงกับกรี๊ด และก็รั่นจนอ้าปากค้างกันเลยทีเดียว ว่ามันวงเล็กมาก เออวงแค่เนี้ย และคนถึงอ้าปากค้าง เพราะว่ามันวง เล็กจริงๆ ในการกระดิกน้ำดังกริ้ง และก็ฟ นึกว่า damage ต่อเนื่อง ให้ตายเออที่ไหนได้โดนครั้งเดียว อะไรกันเนี่ย และสแตนซี่ก็ไม่ยอมอีกแล้ว ระยะห้าสิบเจ็ดอย่างนั้นเหรอ <laughs> บอกเขาดีว่าสแตนซี่เกือบขังคำค้าง โอ้โห โอ้โหรุนแรงอย่างนั้นเหรอแต่สแตนซี่ก็อัพโชว์ไปเลยครับแบบเบิ่มๆ และนี่คือ damage และความรุนแรงของเขา ห้าหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ทำไมไม่เจ็ดสิบเจ็ดไปเลยฟะ จุดแปดแปดวิการโจมตีเก้าระยะ เจ็ดสิบเจ็ดจุดสอง โอ้ my god ดูครับ โอ้โหโอ้โห หลายคนน่าจะกรี๊ดลั่น แล้วก็ลั่นบ้านกันเลยทีเดียวว่ากลางอาณาเขต โอ้โห เมนแตกซ่อนมารของเขามันตึงเชี่ยๆกันเลยทีเดียว ในการอาณาเขตครอบเมนแตก แล้วก็เลือดไหลเลือดเล็ดลิน จนได้ใช้ผ้าอนามัยผืนยักษ์กันเลยทีเดียว ในการอาณาเขตแบบอยู่ในวง skill นี้ก็จะเสียเลือดแบบมหาศาล เพราะว่าติดเลือดแตกนั่นเองนะครับ กลางอาณาเขตเมนแตกซ่อนซีกาโอ้ไม่ใช่ พูดเชี่ยอะไรเนี่ย อาณาเขตอะไรวะเลือดแตกไหลกระเซ็นกันแล้วกันนะเท่ดี เออเมนไหลกระเซ็นตุ้ยน่าจะประมาณนั้นแหละครับ บอกเขาได้ว่าสแตนบุรี บัมบัมคือรือ และใครคือกลางอาณาเขตตัวจริงกันล่ะครับเนี่ย โอ้ my god บอกตรงนี้เลยว่าตึงจัดจัด และผมก็เลยอัพไปแบบบึ้มบึ้มคือรือจนหลายคนได้อัพปากค้างอีกแล้ว เนี่ยผมก็อัพไปเลยฟับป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 ับโอ้โหดูอาณาเขตเขาสิครับ กว้างใหญ่และไพศาลจัดจัด โดยระยะที่เจ็ดสิบเจ็ดแบบโคตรไกล ห้าสิบต้องหลบไปเลยครับพี่น้อง กว้างจะจัด บอกเขาได้ว่าอาณาเขต ซ่อนสีกาอันนี้และไม่ใช่สีไม่ใช่ซ่อนสีกา เมนแตกซ่อนมารอันนี้เนี่ย โคตรตึงอะครับน้องๆ โอ้ my god
Two hours later.
และแล้วก็ตัดข้ามมาใน wave ที่โคตรตึงอีกครั้ง ใน wave ที่สามสิบห้า ตอนนี้เมนแตกซ่อนมารบอกคำนี้ว่าแตกรัวๆกันเลยล่ะครับ ในการกางอาณาเขตแบบโคตรรัวแล้วก็หน้ามืดเทากันไปทั้ง map แล้ว โอ้ my god อาณาเขตอะไรมันจะตึงขนาดนี้แต่ผมได้บอกคำเดียวว่าอาปากค้างจริงอ่ะไก่ถึงจะตาค้างกันเลยทีเดียว ดูดิครับ เข้ามาในวงอาณาเขตบอกเขาว่ามืดตึ๊ด แล้วมาอยู่ตรงนี้แล้วก็ เอ๊ะเอ๋อะไรกันเนี่ย อันนี้อาณาเขตอาสงซ่อนมารอย่างนั้นเหรอ โอ้ my god โอ้โหเล็กกระจิ๋วจิตแต่นี่มันซ่อนมารได้วะเนี่ย แทบจะโดน damage เป็นแสน แต่ทว่า ความเบาบางและก็ความเล็กจิ๋วของเขาแสนน่าเอ็นดู โอ้ my goodness
อ คือมันช่างเบาบางแล้วก็น่าดูจริงๆนะคือมันเล็กจิ๋วอะดูดิ แล้วครับอสงอันเล็กอยู่ได้กี่คนวะเนี่ยถามจริงอสงวะเนี่ย ไม่ต้องซ่อนก็ได้มั้งสีกาโอ้โห ในการปฏิบัติธรรมอันแสนเลื่องลือ ด้วย damage หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสามพันเจ็ดร้อยสี่สิบจุดสองหน่วย และก็วิการตีสิบระยะห้าสิบเอ็ดโอ้โหจิ๋วจี๊ด กับวง เอ อี โคตรเล็กจิ๋วของเขา ในการไล่ skill สิบวิแทนจะน่าดู แต่ damage เป็นแสนนะครับน้องๆ คือเขาแรงกับผมอยู่แล้วแหละ แต่ว่าผมน่ะ เมนแตกเว้ยเฮ้ยตึงบอกคำเดียวเกลี้ยง map ตอนนี้แหละครับ เรามาดูกันว่า <laughs> เชี่ยเทียบกันไม่ติดเลยดูดิเชี่ย ยังเล็ก วง เอ อี ที่แบบ โคตรเล็กและน่าอเนจอนาถเมื่อขึ้นมาดูข้างบนนี้ บอกคำเดียวว่าความแตกต่างของอาณาเขตนี่มันอะไรกัน เฮ้ย เล็กเกินไปหรือเปล่า สุคุนะโอ้เขินแทนไปจริงๆนะเล็กเกินบางทีอ่ะ โอ้โหดูเนี่ยครับทางฝั่งของสแตนซี่ เป็นแตกซ่อนมารและก็วงอาณาเขตแบบเมนแตกไหลลิน บอกเขาเดียวกว้างใหญ่ไพศาลชิดเชี่ยในเว็บที่ตามแปดบอกเขาเดียวเดาตรงนี้ก็รู้เลยว่าใครชนะนะครับ แต่ damage ก็ต่างกันประมาณครึ่งแสน และก็ต้องวัดกันตรงนี้แหละครับเฮ้ย damage ต่างกันครึ่งแสนนะ เอออย่าลืมนะต่างกันครึ่งแสนเนี่ยนะท่านผู้ชม แต่ฝั่งนี้เนี่ยวงแม่งเบิ่มมากนะครับแถมเป็น เอ อี บอกเขาเดียวว่าอันดับหนึ่ง ในการโจมตีอ่ะในเกมเนี่ยมัน เอ อี เว้ย โอ้โหตึง ดูเลยครับว่าใครจะอยู่ใครจะไปครับ ระหว่างกลางอาณาเขต ตัวจริงแบบโคตรเบิ่ม และกลางอาณาเขตตัวปลอมแบบจิวจิสเฮ้ย สรุปแล้วใครตัวจริงตัวปลอมปะฝั่งนู้นตัวจริงเหรอ ไม่ฝั่งนู้นคือกลางอาณาเขตจริงๆแต่ฝั่งเนี้ยกลางอาณาเขตปลอมๆเออใช่ ฝั่งนี้มากลางอาณาเขตปลอมนี่หว่าผมก็ลืมไปผมนึกว่าตัวจริงนะเนี่ย เฮ้ย ใครตัวจริงวะ ก็ดูกันสายตาครับว่าใครมันตัวจริงอ่ะครับ โอ้โหตอนนี้เวฟที่สี่สิบผ่านไปแบบโคตรรวดเร็ว และอาณาเขตก็ทำงานอย่างต่อเนื่อง จนผมนั้นอ้าปากค้าง ในเวฟที่สี่สิบแล้ว อาณาเขตสองอันนี้ก็ปะทะกันอย่างสิ้นเชิง ผมที่ดูอยู่หน้าสายตาอันของผมที่นิ่งสงบ และเยือกเย็นสุดๆจนเห็นเลือดที่แตกไหลลินเต็มหน้ากระดานเรียงหนึ่งกันไปหมดแล้ว และตอนนี้ ก็ถึงเวลาแล้วที่ผมจะต้องโปงมันให้หมดเออไม่ใช่ไม่ใช่โปงหรอกนะ แค่ผมจะ ข้ามเวฟตรงนี้ไป ไม่ก็ยืนหลับตรงนี้แน่นอนหลับนานแน่นอนนะ
Five minutes later.
และแล้ว เราก็ตัดข้ามมาในเวลที่ห้าสิบที่ผมปิด Animation Effect ออกไปหมดแล้ว แล้วก็ดูสิครับ ในการเมนแตกไร้ลิ้นและกลางอาณาเขตอันจิวจิส และก็พบกับจุดจบที่น่าประหลาดใจเพราะกลางอาณาเขตตัวจริงได้พ่ายแพ้อย่างนั้นเหรอ หลุดมาเป็นหน้ากระตักเลี้ยงหนึ่งขนาดนี้ บอกเขาเลยว่า สุคุนะ อาร์ ไอ พี จี จี ดับเบิลยู พี Easy eSport โอ้โห ดูดิครับ เขาไม่ต่างกันที่เชี่ยหลุดมาฝั่งเดียวอะครับน้องๆ จึงจะจัด แต่ก็โดน damage สุคุนะ กับอาณาเขตอันเล็กจิ๋วของเขา ระเบิดศัตรูและระเบิดตูดศัตรูตายก่อน จนไม่มีทางที่หลุดรอดมาได้ในช่วงท้ายเกมแล้วก็เขาเรียกว่า เฮ้ย เอาเรื่อง และฝั่งนี้ครับ อาณาเขตเมนแตกซ่อนมารของเขา บอกคำนี้ว่าเมนแตกไร้ลิ้นแล้ววิ่งหน้ากระดานเรียงปิดมาแล้วก็ตายอย่างอเนจอนาถอ่ะ เพราะเลือดนั้นไหลหมดตัวตาย แต่ฝั่งนี้ ก็วิ่งอย่างทุกโลนทุรายและวิ่งอย่างทุกทรมานด้วย damage เป็นแสนกับวงโคตรจิ๋ว แต่ damage ของผมก็โดนนำไปอยู่ดี เพราะว่ามันตึงไปอ่ะนะ เฮ้ย จะไม่ไหวแล้วเหรอสุคุนะ ถามจริงๆเถอะ ในการปรับ skill มาแล้วก็แบบเออ ก็เรียกปรับความแรงของ skill มาก็ถือว่าใช้ได้สมควรอะนะ แต่มันก็ไม่ไหวจริงๆ กับน้องสแตนซี่ที่มี วง แอล อี โคตรเบิ่มขนาดนี้เขาเรียกว่าอาณาเขตของจริงว่ะน้องๆ โคตรยักษ์ใหญ่ไซส์เบิ่มกันเลยทีเดียวเออคือลาก่อน ผมก็เลยตัดสินใจเปิดเอฟเฟกต์สูตรให้เห็นเป็นประจักษ์สายตาเลยว่า oh my god โอ้ตากันเชี่ยๆเลยอืม อันนี้คือ แอล อี ของจริง และข้างล่างก็คือของปลอมกันเหรอ เฮ้ยในในเรื่องกลางอาณาเขตของจริงไม่ใช่วะ ก็ช่างมันเถอะครับ งงกันแล้วเนี่ย
What? What the fuck?